ขายให้มากเรา
สวัสดีครับ
ขายขายแพงเขาก็ไม่ซื้อ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
อืม ขายถูกเขาก็ของเดี๋ยวว่าของไม่ดีใช่
นะฮะไร้สาระ นะฮะรายการที่จะพา
ให้แม่งไปเลยฟรีๆรู้เรื่องคะแนน
ท่านผู้ชมไปเขี่ยกอง ประคองชีพนะฮะแล้วก็นำพระมา
ตีตัวละพันหาจบทุกวันฮะ
ขี้โม้สู่กันฟัง
เท่าไหน ตัว
นะครับ
ของเขาไอตัวเหยียบ
สำหรับ วันนี้นะฮะเรามาชมพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็อายุพระก็ไม่ได้เก่ามากนะฮะ ราวๆอาอายุพระก็ประมาณยี่สิบกว่าปีนะฮะ อันนี้เป็นพระปิดตานะฮะของหลวงปู่เหรียญวราโภนะฮะแห่งวัด อรัญญวันพจน์อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะฮะหลวงปู่เหรียญก็ เป็นพระสายของหลวงปู่มั่นนะฮะสายของหลวงปู่มั่นนะฮะเคยเดินทางธุดงค์ไป ภาคใต้กับหลวง ปู่สิมนะฮะหลวงปู่เทศเทศรังสีอะไรหลวงปู่หลุยหลวง อะไรนะหลวงปู่ชอบอะไรก็ประมาณนั้นนะฮะ ท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโนนะฮะสายกรรมฐานสายวัดป่านี่แหละนะฮะการจะสร้างวัตถุมงคลของท่านก็สร้างอยู่มากมายหลายรุ่นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทางสายตรงเขานิยมนิยมรุ่นไหนนะ <laughs> แต่เราก็ อ่า อ่าไม่ได้เรียกไม่ได้ทำการซื้อขายแบบ สายของท่านเป็นหลักนะฮะวันนี้ก็ มาชมนะฮะพระปิดตานะฮะใครที่ชอบพระปิดตาแต่ว่าอยากได้พระปิดตาแบบ นะประสบการณ์มีพิธีดีนะฮะราคาไม่แพงก็ ก็มาลองดูรุ่นนี้ดูนะฮะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เหรียญนะฮะจะสร้างปีสองพันอ่าเดือนมิถุนาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นตากาญจนาภิเษกนะฮะห้าสิบปีนะฮะของในหลวงรเก้านะฮะ ก็จะมีข้างบนนี้เขียนว่าวราโพด้านล่างก็จะเขียนว่าประธานพรนะฮะเขาก็เลยเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นพระปิดตาประธานพรวราโพนะฮะ เนื้อผงพุทธคุณ นะครับ มิถุนาสองห้าสามเก้านะฮะ ด้านล่างก็จะปิดอ่า ใส่ตะกรุด ตอกตะกรุดนะฮะไว้ ใต้แต่ที่ขา ของพระนะ หนึ่งดอกนะฮะ เนี่ยนะฮะ การ เช่าหานะฮะก็ ก็ถ้ามีตะกรุดเราก็เลือกองค์ที่มีตะกรุดไว้นะฮะน่าจะก็เรียกเป็น อ่าเป็นการเขาเรียกอะไรนะ อ่าเผื่อไว้นะฮะราคาในอนาคตที่มีตะกรุดมันน่าจะราคาจะดีกว่า เพื่อการปล่อยเช่าในอนาคตนะฮะ ก็ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะฮะ ที่ จัดสร้างขึ้นนะฮะ พิธีใหญ่นะพิธีดีมากนะก็เขาบอกว่าเป็นพิธีทิ้งทวนของหลวงพ่อด้วยนะฮะ ก็ เป็นพระที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่ คนที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ บูชาไปแล้วก็ไป ก็เรียกบอกกล่าวนะบอกกล่าวอธิษฐานบอกกล่าวได้ได้สำเร็จดังใจปรารถนากันก็เยอะมากมายนะฮะ ส่วนราคานะฮะราคาก็ตามแผงตามกองนะฮะก็เจอได้ทั่วไปนะฮะก็ ราคาก็องค์ละ สามสิบสี่สิบ บาทก็ถือว่าไม่ได้แพงนะฮะก็ยังพอเขี่ยหาเจอได้นะของหลวงปู่เหรียญนะฮะ ก็เป็นพระปฏิบัติดีนะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยว่ายังไงก็ไม่ทราบเนาะก็เขาก็คงจะแยกเล่นเป็นบางรุ่นราคาก็เลยไม่ได้แพงแต่ว่าเราไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไม่ได้เช่ามาเพื่อจะมาขายต่อแต่เราเช่ามาเพื่อแบบว่าอยากได้พระราคาไม่แพงแบบมาอ่าพึ่งพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะสำหรับ พระปิดตาจัมโบ้นะส่วนผมก็นี่แหละฮะเช่ามาก็เผื่ออ่าไม่ใช่เผื่อแหละเอามา อ่าขึ้นคอแขวนพึ่งพุทธคุณเหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการในการไปเขี่ยกองด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม